เติมตัวเลขแสดงจำนวน 6 คูณ 9 ท่องสูตรคูณ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 5 เป็น 30 6 คูณ 6 เป็น 36 6 คูณ 7 เป็น 42 6 คูณ 8 เป็น 48 6 คูณ 9 เป็น 54 6 คูณ 9 เท่ากับ 54 มีอยู่ 3 จำนวนมี 6 มี 9 มี 54 จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 54 เราจะนำ 54 มาเป็นตัวตั้งนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์การหาร ก็คือตัวตั้ง 54 แล้วหารด้วยจำนวนใด 54 มีแล้ว 9 มีแล้ว ดังนั้นก็จะต้องหารด้วย 6 54 หาร 6 เท่ากับ 9 ต่อไป 54 หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ 6 54 มีแล้วนะคะ 6 มีแล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 9 54 หาร 9 เท่ากับ 6